สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox Map Nanny เอาเสียงปกติดีกว่าครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กันใน map Nanny นะครับผม ตอนนี้ผมก็เป็น เออเหมือนเด็กทารกนะครับผมที่ เออจะต้องคอยอยู่กับพี่เลี้ยงแน่เลยเนี่ย Nanny เนี่ย น่าจะเป็นคนพวกนี้นะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามาใน map นี้นะครับ ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรกัน อ่าเรามาลองดูกันว่า map นี้จะน่าเล่นแค่ไหนและน่ากลัวแค่ไหนนะครับ เห็นมีคนเล่นเยอะอยู่นะครับ ตอนเข้ามาก็ เห็นว่ามีพันกว่าคนอยู่ เราจะมาลองดูกัน คันช์ อ๋อ map โบสถ์นะครับผม เตรียมตัวกัน โอ้ย ผมเข้าใจแล้ว มันมีเสียงกรี๊ดด้วยอ่ะ เอาไว้กรี๊ดอะไรอ่ะ งง คืองงกับเกมนิดหน่อยนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย ห้องนอนของผมหรือเปล่า crowbar โอ้โห ให้เด็กถือชะแลงเหรอเนี่ย ทำอะไรได้อ่ะ นี่ผมเป็นเด็กจะต้องมาทำอะไรอย่างนี้เนี่ย กุญแจ blue key ต้องหาประตูสีฟ้าแน่เลยครับ ไปเราไปค้นหากัน อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะเฮ้ย เข้าท่อได้ด้วย โอ้โห เร็วด้วย ไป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  เอาที่ไหนเนี่ย เจอแต่เตียงสีฟ้าครับ เปิดไม่ได้อะ กุญแจอยู่ไหนเพื่อน เอาถือกุญแจฟ้ากันเต็มเลย เออได้แล้ว ขอบใจมาก ไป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 กันต่อครับ ไปได้ไหมอะผมไม่มีกุญแจแน่เลย เอาเพื่อนอย่าพึ่ง เข้าได้ไหมอะ ผมเข้าไม่ได้ เอาผมโดนขัง แกล้งกันหรือเปล่าเนี่ย เอาแล้วผม แย่แล้ว แย่แล้วเปิดได้แล้ว ตอนนี้คือทำอะไรกันอะ need main key อ๋อ ต้องการกุญแจหลักครับผม อาจจะต้องหานะ อ๋อ ถ้าผมถือกุญแจฟ้ามันจะใช้ไม่ได้ แปลว่าถ้าเราอยากเปิดประตูไหนเราต้องถือกุญแจให้ถูกต้องนะครับ ไปต่อ นี่ไง นี่ blue key เฮ้ย มันคืออะไรอะทำพิธีทำพิธีอะไรอะ cross ไม้กางเขนเหรอ โอ้โห เรืองแสงด้วย ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ของแท้เลย เรืองแสงขนาดนี้ โอเคนะครับ ผมไม่มีอะไร ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้มีล่ะ ตรงนี้ โอ้ ติดติด ตรงนี้ล่ะมีไหม มองไม่ค่อยเห็นนะครับผมมันมืด เรืองแสงอยู่แค่อันเนี้ย แค่ไม้กางเขน โอเค ตรงนี้ไม่มีแล้วก็ไปดีกว่า เพื่อนๆไปไหนหมดครับ เพื่อนๆ อย่าทิ้งผมไป ผมยังไม่เห็นพี่เลี้ยงเลยนะ Nanny เนี่ย คือไปไหน โอ้อ้าว นี่ไง เอา main key อ้าว สรุปผมเป็นคนจบเกมปะเนี่ย คือง่ายไปไหมอะ เอาจบแล้วครับ แต่ก่อน แต่เมื่อกี้ผมว่าน่าจะเป็นเหมือนข้อผิดพลาดของเกมนะ ก็คือตอนพอเริ่มเกมปุ๊บอะผมเห็นคำว่า Nanny is dead ก็คือ Nanny ได้ตายแล้วอะ คือเรายังไม่เจอเลยไง แต่ Nanny ตายแล้วคืออะไร งงนะครับ งงกับเกม ไม่เป็นไร ตามใหม่เรามาลองกัน ไม่แน่ใจว่าผมเป็น Nanny ได้ไหมนะ หรือว่า เออในเกมนี้เขาใช้บอทในการเป็น Nanny ไล่กับเด็กๆ ไม่แน่ใจนะครับ เรามาลองดูกัน Dark Pack อื้อหือ โอ้โห แพงซะด้วย ผมเป็นเด็กตัวเล็กนี้ผมจะเอาตังค์ไหนมาซื้อครับ โอ้คนนี้เท่มากเลย คนนี้ก็เท่ เป็นเด็กกันเนี่ยแต่เท่ Hero Pack อืม เท่มาก นารุโตะ สองร้อยพอกันเลย ทุนทรัพย์ยิ่งจางอยู่ตอนนี้ โอเค ตรงนี้ล่ะ เอามีโกโกวาด้วย ผมจะขึ้นน่ะ ผมจะขึ้นไปดูโกโกวา ผมจะขึ้นไปดูโกโกวา ชุดโกโกวาที่ลูกอยากได้ นี่ครับ ชุดโกโกวาที่ลูกอยากได้ อันนี้ล่ะ Top Donate โอ้โห คน คนนี้เขา donate ให้ map นี้ไป สิบล้าน Robux เลยเหรอ อ๋อ หนึ่งหมื่น ผมก็มั่ว โอเค ตอนนี้รออย่างเดียวครับ อ๋อ นี่ก็คือความยากของแต่ละ map ครับผม เมื่อกี้เราเล่นด่านอันนี้ ก็แปลว่าง่ายเลยนี่ สบายแล้วผม ขอยากกว่านี้ได้ไหมอ่ะ ขอท้าเลย อยู่ให้ห่างจาก Nanny อุ้ย เอ้า ผมเป็น Nanny ได้เวลาแล้วหนูหนู เตรียมตัวเลยนะ หนูหนู หนูหนู เตรียมตัวนะ โอ้ใจเย็นหนู ผมต้องไปทางไหนเนี่ย มา มาหนู มากินนมมา มากินนมมา มา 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 ยังไม่เจอใครนะครับ เจอแล้วครับ โอ้โห jump scare jump scare เด็กดังมาก มา มาหนู มากินนมมา มากินนมเร็วลูก มา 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 อ้าว คนนี้โดนดักนะ เรียบร้อยนะหนู เสียใจด้วย ไหนหนู หนูวิ่งไปไหนกันหมดแล้ว ตูไปไม่ได้นะครับ น่าจะเข้าท่อไปหมดแล้วไหมอ่ะเอ้ย นี่ไงครับ เจอเด็กแล้ว มานี่จ้ะหนู มากินนมกับพี่มา มากินนมมาเร็ว เข้านอน กินนมเข้านอนเร็ว ไปไหน ไปไหน ไปไหนครับ คุณหนู เอ้า แล้วผมคลานไม่ได้ ผมไม่รู้ด้วยว่าเด็กจะไปอยู่ไหน ลักหลอกว่าหลอกนี่ไงหลอกหลอก เข้าไปแล้วครับ โอ้โห แย่เลย แต่ผมหลอกได้สองสามคน อ้าว โดน ออกมาก็โดน ผมรังแกเด็กเกินไปไหมเนี่ย ไม่แล้วกันนะ ผมเพิ่งเล่นเหมือนกัน ขอโทษทีนะ มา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  มากินนมนอนอยู่ไหนกัน อ๋อ ถ้าผมกดมันจะ มันจะบอกด้วยว่าอยู่ตรงไหน มันคือ skill เหรอ bottle เนี่ย อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ไปเลยครับ ลุย อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ เห็นอ่าอยู่นี่ไง จะไปไหนครับ มานี่มา โอ้โหโห เร็วมาก ทำไมคานเร็วจัง แล้วผมคานได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ สามารถดักได้ไหมว่าจะคานเข้าไปไหน เขาอยู่ในนี้อ่ะ หนูออกมาลูก หนู หนูมาเร็ว ออกมาเร็ว ออกไปแล้ว มานี่มา มานี่มา มาเล่นกับพี่มา จริงๆอยากเป็นเด็กมากกว่านะ ผมชอบ ชอบเล่นซ่อนแอบอะไรเงี้ย ผมอยากเป็นคนแอบมากกว่า คนหามันลุ้นไง เพราะเราเราหาคนเดียวอะ มาเร็วมา มาเร็วมา มาเร็ว มาเร็ว ไม่ออกมาเลยอะ เฮ้ย ประตูจะเปิดแล้ว ผมว่าเขายังหาของไม่ครบหรอก แพ้ผมแน่ เนี่ยทางออก ผมบอกเลยไม่มีใครชนะผมได้หรอก เกมนี้ผมมาจริง อยู่นี่ไง อยู่นี่ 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 เข้าไม่ได้อะ มาถึงตรงนี้หรือเปล่า จริงด้วย นี่ไง มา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  มากินนมมาเร็ว กินนมนอนนะ โดน โอ๊ย ผมชนะ เอาผมเป็นเด็ก อ้าว ผมชนะ แล้วเอาตังค์ไปทำอะไรได้มั่งอะ เบบี้ อ๋อ นี่ครับ ตังค์ อ๋อ ผม อุ้ย มีร้อยหนึ่งผมซื้อเด็กอะไรดีอะ ผมเป็นเด็กคาวบอยเลยแล้วกัน เท่ดี จัดมา ไม่ใช่ อินไว้ครับ กดผิด กดผิด สเปค อันนี้คือดู skin ใส่ไงอะ ซื้อมาแล้ว Equip ครับ นี่เด็กคาวบอยหล่อมาก House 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 ระดับไหนเนี่ย โอ้ ระดับง่ายครับ ครอบครัวของคุณออกไปจากบ้าน โดยทิ้งให้คุณไว้กับพี่เลี้ยง เมื่อคุณตื่นขึ้นมา เอาผมอ่านไม่ทันนะครับ ขออภัยด้วย โอ้ ผมไม่เข้าใจว่าเขาจะรีบกรี๊ดทำไม เขามาแล้ว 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 ไปเลย ไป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  อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย น่ากลัวอยู่นะครับ เออ อะไรอะแบบ โอ้โห จบไวไปไหมอะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยอะ คือเขาก็โหดเกิน แต่เมื่อกี้มัน มันเหมือนจะ easy นะ แต่เขาผมว่า easy สำหรับ Nanny อะ map มันเล็กอะ ยังไงไม่รู้นะ มันแบบดูแคบ และเพื่อนคือไม่ไม่วิ่งหยิบกุญแจกันเลย ผมต้องวิ่งหยิบกุญแจไปเปิดให้เพื่อน ไม่ไหวเลยเพื่อนฝูง ก็ขอจบกับ map Nanny ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ